สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยากเล่า วันนี้ผม ในที่สุดผมก็สามารถต่อไมค์ BM800 สุดโปรดของผมได้ ผมซื้อมาตั้งแต่ม.2 แต่ใช้ไม่ได้ ตอนนี้ผมม.5 ผมรู้นี่ผมซื้อไอ้พ่วงสายพ่วงนี้ตั้งนานอะ ก็โอ้โห แล้วยิ่งมาต่อกับ power supply ตอนนี้ปากผมไม่จำเป็นต้องใกล้ ไมค์เลย เพราะมันดังโคตรโคตรเนี่ยที่ผมอยู่ใกล้ไมค์ตอนนี้โคตรดังเลยนะฮะ ดังไหม เดี๋ยวผมขอห่างหน่อย เดี๋ยวมันจะดังเกินไป <laughs> โอเค ผมเนี่ยก็แค่จะมาบอกว่าตอนนี้ไมค์ผมสามารถใช้ได้อะเดี๋ยววันเสาร์เนี่ย ก็จะได้ดูคลิปกัน เป็นคลิปร้อนเงิน เพราะงั้นเดี๋ยวขึ้น ให้อีกรอบ ใครที่อยาก โยนเนท <laughs> อยากโนเนทให้ผมก็ตามนี้นะ 0631015989 โนเนทได้นะฮะ โนเนทเท่าไหร่ก็ได้ ผมจะเอามา ขึ้นช่องให้ทุกครั้งท่านโอน ผมพูดกัน ใครจะโอนก็โอนไปผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็แค่แบบอยากโพสกันเพื่อแบบ ใครมันจะโอนให้จริงอะสักบาทหนึ่งผมก็ดีใจ <laughs> คือ ผมเคยโพสในช่องเก่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่เคยมีใครโอนก็อยากเห็นว่าตอนมีใครโอนมาเนี่ยมันความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่ามีใครโอนให้ ก็แค่จะมาบอกว่าตอนนี้สามารถต่อไมค์ได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์หูฟังอันนั้นนะที่มันมีเสียงแบบเสียงน้อย เยอะๆแล้วผมต้องเอาเพลงเสียงเพลงมากบอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ของผมก็ดังโคตรๆเดี๋ยวผมลองค่อยเลยเดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าเป็นเสียงไมค์มันจะเสียงกิ้งๆนะ คลิปนี้มาก็พูดไม่มากก็แค่จะมาบอกว่าตอนนี้สามารถต่อไมค์ได้แล้ว แล้วก็ วันอาทิตย์แล้วใครยังไม่ได้ทำงานก็ทำซะเถอะ <laughs> การบ้านผมยังเป็นกองเลยแต่มานั่งทำคลิปอยู่ ช่วงนี้คลิป ผมพยายามที่อัดเสียงไว้เยอะๆแล้วค่อยแบบทยอยตัดเป็นเพราะ อาทิตย์เนี้ยจริงๆผมต้องไปโรงเรียนผมเป็นกลุ่มแบบกลุ่ม2ต้องไปโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ย โควิดติดกันแรงมากตอนนี้ช่วงนี้ บ้านผมด้วยติดกันเยอะมากแถวบ้าน ก็เลยโรงเรียนปิด1อาทิตย์มันไม่ใช่ปิดแบบนั้นนะปิดมาเปลี่ยน เป็นเรียนออนไลน์ ก็เวลาครูสอนก็แอบตัดมาแอบตัดได้ผมก็จะพยายามอัดเสียงไว้หรือไม่ก็ครูสอนอยู่ผมก็มานั่ง อัดไม่ได้ดิ <laughs> ผมก็จะแบบเรียนเสร็จแล้วก็รีบมาอัดเสียง แล้วก็คลิปใหม่เนี่ย ผม ลืมแล้ว ทำไมลืมง่ายจังว่าผมได้พูดยังว่า ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับผมร้อนเงินซึ่งผมอัดเสร็จแล้วนะอัดเสียงเสร็จแล้วแต่ผมจะทำให้มันเป็นแบบ แอนิเมชัน เป็นมีมแอนิเมชันเคลื่อนไหวไอ้ประมาณนั้นเหมือนคลิปโอวัลตินมันอันตรายมันก็เป็นคลิปอยากเล่าของผม ซึ่งมันจะลงทุนตัดหน่อย ซึ่งตัดนาน ตัดนานแบบเคลื่อนไหวนาน นะฮะ ก็เรื่องร้อนเงินเนี่ย ก็เกี่ยวกับด้านหลังนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมได้ไอ้แบบสิ่งของที่อยู่ในภาพที่ผมเอาขึ้นไว้ประกอบคลิปเนี่ย สามารถโอนได้ที่ wallet 0631015989 พอได้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครโอนเนี่ย โอนครบ 100 บาท ผมก็จะมาแบบถ่ายกล้องด้านนอกบ้าง มาถ่ายแบบรีวิวมังงะ รีวิวโมเดล มาเล่าไอ้ประมาณนี้สิ่งที่เป็นด้านนอกกันบ้างนะฮะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย ถ้าติดตามแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ บาย